ถุงทองดูอะไร
อ่าไปลูกไป ไปหาหมอกัน ไปหาต้นข้าวด้วย หาหมอตรวจสุขภาพนะลูกนะ ฉีดวัคซีนนะลูกนะ ไปหาต้นข้าวด้วยเนาะ ตอนแรกกลัวคิดว่าจะคนเอาไปทิ้ง ไม่มีใครเอาหนูไปทิ้งนะลูก แม่รักหนูนะ ถุงทองคนเก่ง ลูกสาวแม่กิ่ง มองทางใหญ่เลย หนูปลอดภัยนะลูกหนูปลอดภัยค่ะลูก หนูปลอดภัยนะคะ จ๋าจ๋าลูกจ๋า ไม่เป็นอันตรายลูกแม่พาหนูไปหาหมอค่ะ พาหนูไปหาหมอนะคะ กลัวใหญ่เลย กลัวเอาไปทิ้ง ไม่มีใครเอาหนูไปทิ้งลูกไม่มีใครเอาหนูไปทิ้งนะ พาไปหาหมอนะลูกนะ อืม